ครับ สวัสดีครับ มาวัดบ้านไร่นะครับผม มาหาที่ขายของ มาดูวิหารหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ ใหญ่มากเลย ข้างในก็ใหญ่มากเลยครับ มากับลูก ลูกก็มาด้วยเพราะปิดเทอมแล้ว ปิดเทอม เทอมเล็กไม่ใช่เทอมใหญ่ เหนื่อยลูก ไม่ต้องวิ่งหรอก ไป
พ่อจะมาดูอีกไหม
ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับเลยลูก
มาดูอีกไหม
ไม่ เหนื่อย เดินอะ ไม่ต้องวิ่ง
มันลื่นอ่ะ
ครับ เรียกวิหารหลวงพ่อคูณนะครับ สวยมากเลยครับ ศิลปะ
มันกลางไปเลย
นาคติ
พญานาค
นี่ครับ สวยมากเลยครับ
พ่อไหนดูรูปหน่อย